สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ผมพามาชมเหรียญ รุ่นปัตตภีครับผมของ หลวง พ่อสุริยัน โฆสปัญโญ วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม เนื้อสวยๆองค์สวยๆครับผมเนื้อกระไรทอง เหมือนทองเลยครับเหมือนทองเลย เหมือนทองคนจนครับผมหลังเป็น พระแม่ธรณีครับผม รุ่นปัตตภีครับผม เหรียญสวยๆครับผม เหมือนทองเลยครับเหมือนเนื้อทองคำเป็นเนื้อทองเหมือนเนื้อทองคำมากเลยครับผมเหรียญสวยๆครับผม งามๆบางอย่างครับ คมบ่ครับคมบ่ หลวงพ่อสุริยันโฆสปัญโญวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม พระเกจิที่โด่งดังในภาคอีสาน อีกรูปหนึ่งครับผม หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น เหรียญสวยๆครับผม รุ่น มหาปัตตภี พระอาจารย์สุริยันโฆสปัญโญ